ระบบจัดการร้านมือถือที่ต้องมีงบ 1 ใบเทามีทอน แค่คุณมีเครื่อง Android อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ติดตั้งแอปพลิเคชันตัวนี้คุณก็สามารถใช้งานได้ทันที และยิ่งดีถ้าคุณมีเครื่องพิมพ์ไร้สาย มันก็สามารถเชื่อมต่อกับเครื่องพิมพ์ไร้สายได้นะครับ ลดต้นทุนเหมาะสำหรับร้านที่ไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายจำกัดตัวนี้คุณจ่ายแค่ครั้งเดียวสามารถใช้งานได้ยาวๆเลย มาดูเมนูหลักๆมีอะไรบ้าง ระบบ POS นะครับ ในกรณีที่เราขายสินค้าที่มันมี SN อย่างเช่นมือถือนะครับ ก็จะขึ้นให้เราระบุ SN นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นสินค้าทั่วไปก็ไม่มี SN ให้เราระบุนะครับ และมีระบบสะสมแต้มด้วยนะครับ ในกรณีที่ลูกค้าเคยมาใช้บริการแล้วเราก็แค่กรอกเบอร์โทร ส่วนที่สำคัญที่สุดสำหรับร้านซ่อมนะครับ งานซ่อมโทรศัพท์ตรงนี้ตรงยี่ห้อผมทำเป็นแบบ drop down นะครับ คือเราสามารถเลือกยี่ห้อได้โดยตรงเลย ให้เราระบุแค่รุ่นนะครับ ป้องกันการเขียนชื่อยี่ห้อผิดพลาดได้นะครับ แล้วก็ตรงใส่รหัสผ่านมีทั้งแบบตัวเลข แบบใส่รหัสตัวอักษรปกติทั่วไป แล้วก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าตั้งรหัสผ่านแบบวาดนะครับ เราสามารถกดวาดรหัสผ่านได้นะครับ ตรงนี้ ปัญหาผมก็ใส่เป็นแบบ drop down มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าปัญหาที่คุณเจอไม่มีอยู่ในนี้ ก็กดเลือกอื่นๆ แล้วก็กรอกปัญหาเองได้เลยเนาะพอเราบันทึกมันก็จะขึ้นมาด้านล่างนี้นะครับ สามารถกดพิมพ์สลิปได้เลย หน้าตาสลิปก็จะประมาณนี้ จะใช้กระดาษขนาด A5 นะครับ A5 ก็คือครึ่งหนึ่งของ A4 จัดการเคลมนะครับ จัดการเคลมก็จะดึงประวัติจากงานซ่อมมาแสดงนะครับไปปุ๊บเครื่องมีปัญหานะครับ เราก็แค่กรอกชื่อรุ่นที่ลูกค้ามาซ่อมนะครับ อย่างเช่นผมใส่ iPhone นะก็จะขึ้นนะครับ ตรงกับที่มีในฐานข้อมูลนะครับ ตรงนี้ปั๊บแล้วก็ปัญหาคืออะไรเลือกซ่อมแซมใหม่นะครับ สาเหตุของการเคลมเสีย เขียนไปว่าเสียนะครับ แล้วก็กดส่งเรื่องเคลมปุ๊บมันจะขึ้นมาตรงนี้นะครับเราสามารถกดพิมพ์ใบเสร็จอีกรอบได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็สามารถอัปเดตสถานะ ถ้าแก้ไขเสร็จเรียบร้อยปุ๊บมันก็จะขีดค่าแบบนี้เหมือนกันนะครับ ในงานซ่อม ส่วนการผ่อนชำระ ก็หน้าตาแบบฟอร์มเหมือนกันนะครับ คล้ายๆกัน ตรงนี้มันจะมีให้เรากดบันทึกการชำระนะครับ สามารถเลือกช่องทางนะครับ ว่าเขาโอนหรือว่าเงินสดหรืออื่นๆนะครับกดบันทึกแล้วก็สามารถดูประวัติการชำระได้เนี่ยชำระกี่งวดแล้วได้หมดเลยนะครับ สามารถพิมพ์สลิปได้เหมือนกัน ผมพยายามพูดให้มันสั้นๆนะครับเนี่ยหน้าตาสลิปก็ประมาณนี้ จัดการข้อมูลลูกค้าตรงนี้จะแสดงข้อมูลรวมของลูกค้านะครับ ว่าลูกค้าคนคนนี้เคยมาซ่อมกี่ครั้งแล้วเคยมาเคลมกี่ครั้งชำระกี่ครั้งนะครับ เราสามารถดูประวัติตรงนี้ได้เลยเนี่ยมันจะมีการบันทึกประวัติทั้งหมดเลยนะครับของลูกค้าที่เคยมาใช้บริการอันนี้คือสิ่งที่จำเป็นมากนะครับสำหรับร้านที่มีพนักงานนะครับ เราสามารถใช้ตัวนี้บันทึกเวลางาน สามารถดูการเข้าออกงานของพนักงานแต่ละคนนะครับ แล้วก็เวลาจะเข้าออกงานเราก็มีการบังคับให้ใส่รหัสนะครับ เพื่อป้องกันการกดผิด